สวัสดีครับคุณผู้ฟังพูดถึงเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคมไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานของเราทุกคนก็ย่อมต้องการเป็นที่รักของคนในครอบครัวหรือที่ทำงานของเราใช่ไหมครับคุณผู้ฟังการที่จะเป็นที่รักของคนอื่นนั้นจะต้องมีคุณธรรมเกี่ยวกับความอ่อนน้อมถ่อมตนมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะหากเราเป็นคนที่รู้จักสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ย่อมได้รับความเอ็นดูช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดีรู้จักการเข้าหาขอคำปรึกษาต่างๆก็จะได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องต่างๆอย่างง่ายดายดังนั้นคุณผู้ฟังควรมาเรียนรู้ถึงวิธีแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนก่อนนะครับวิธีแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนมีการแสดงออกได้3ทางดังนี้ข้อที่1การแสดงออกทางกายได้แก่การแสดงกิริยาท่าทางที่สุภาพนุ่มนวลไม่หยาบกระด้างไม่ทำท่าทางหยิ่งยโสรู้จักแสดงความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเรารู้จักการให้เกียรติกันพร้อมที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนทางกายต้องเป็นไปด้วยความจริงใจไม่ใช่เสแสร้งหรือแสดงอาการพินอบพิเนาเกินกว่าเหตุจนกลายเป็นการประจบสอพลอแทนครับข้อที่2การแสดงทางวาจาได้แก่การพูดจริงด้วยถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวานไพเราะน่าฟังไม่หยาบคายนุ่มนวลชวนให้สบายใจรู้จักใช้คำพูดที่เหมาะสมถูกกาลเทศะและถูกกับบุคคลด้วยครับข้อที่3การแสดงทางใจได้แก่การมีจิตใจที่อ่อนโยนการมองโลกในแง่ดีเนื่องจากตัวเราเองมีจิตใจที่ดีแล้วจะส่งผลไปถึงการกระทำและการพูดการจาของเราก็จะดีตามไปด้วยดังนั้นทางจิตใจควรให้ความสำคัญให้มากที่สุดครับในทางพระพุทธศาสนาถือว่าการประพฤติตนเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแก่บุคคลทั้งหลายเป็นการทำบุญที่หลายคนคาดไม่ถึงว่าเป็นการทำบุญชนิดหนึ่งซึ่งพอจะอธิบายได้ว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการลดทิฐิลดการยึดติดในตัวตนให้ความสำคัญแก่บุคคลรอบข้างและการอ่อนน้อมถ่อมตนกับบุคคลอื่นย่อมได้รับความเอ็นดูได้รับความพอใจกลับมาการอ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นหนึ่งในมงคล38ประการนั่นเองครับลักษณะที่ชัดเจนของการอ่อนน้อมถ่อมตนที่มาจากน้ำใสใจจริงนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคงและถาวรต้องมาจากส่วนลึกของจิตใจที่ใสสะอาดมีความปรารถนาดีและมีการให้อภัยมองเห็นความดีของบุคคลอื่นซึ่งตรงกันข้ามกับการอวดดีหรือเพ่งโทษการกล่าวร้ายมักจะมาจากจิตใจที่หยาบกระด้างมองไม่เห็นความดีของผู้อื่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงประทานโอวาทไว้ว่าอนูปวาโท คือการไม่ว่าร้ายกันนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามในสังคมแม้แต่ในครอบครัวเล็กๆก็จะมีปัญหาในเรื่องการไม่เคารพกันของคนในครอบครัวดังนั้นจึงควรเน้นคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับบุคคลในครอบครัวให้ได้ครับแนวทางที่จะช่วยให้เราเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีหลักอยู่ด้วยกัน3ข้อดังนี้ครับข้อที่1ต้องคบกัลยาณมิตรคือการหาเพื่อนที่ดีมีศีลมีธรรมคอยตักเตือนหรือชักนำไปในทางที่ดีที่ถูกที่ควรข้อที่2ต้องรู้จักคิดไตร่ตรองคือการรู้จักคิดหาเหตุหาผลอยู่ตลอดเวลาถึงความเป็นไปในธรรมชาติของมนุษย์ต่างคนย่อมต่างจิตต่างใจต้องเข้าใจในภาวะนี้ให้ได้ครับข้อที่3ต้องมีความสามัคคีคือการมีความสามัคคีในหมู่คณะรู้จักการอลุ่มอล่วยในการทำงานตักเตือนรับฟังและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีเหตุมีผลครับเมื่อเราฝึกปฏิบัติแนวทางทั้ง3ข้อนี้แล้วย่อมจะได้รับอานิสงส์ของการเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนดังนี้ครับ 1. ทำให้อยู่เป็นสุขไม่มีศัตรู 2. ทำให้เป็นคนที่น่ารักน่านับถือ 3. ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ 4. ทำให้ได้กัลยาณมิตร 5. ทำให้สามารถถ่ายทอดคุณความดีจากผู้อื่นได้ 6. ทำให้เป็นคนไม่ประมาทตั้งอยู่ในธรรมส่งผลให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายซึ่งตรงกันข้ามกับการที่เป็นคนอวดดีถือดีต่อบุคคลอื่นย่อมเกิดโทษของการอวดดีมีด้วยกันดังนี้ครับ 1. ทำให้เสียคนคือไม่สามารถกลับมาอยู่ในร่องในรอยได้เหมือนเดิมเป็นคนที่เสียอนาคต 2. ทำให้เสียมิตรคือไม่มีคนคบหาเป็นเพื่อนด้วยถึงจะมีก็ไม่ใช่เพื่อนแท้อย่างแน่นอน 3. ทำให้เสียหมู่คณะคือถ้าต่างคนต่างถือดีก็ย่อมส่งผลให้ไม่สามารถตกลงกันได้ในที่สุดก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งไว้หรือทำให้เป็นบุคคลที่น่าเบื่อหน่ายของบุคคลอื่นเป็นต้นดังนั้นคุณผู้ฟังจงเป็นบุคคลที่อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอด้วยหลักการ5วิธีในการวางตัวเพื่อเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนใครเห็นใครก็รักทั้งในครอบครัวและที่ทำงานดังนี้ครับวิธีที่1ไม่เกี่ยงงานเล็กๆน้อยๆคุณผู้ฟังควรเป็นคนที่มีจิตใจในด้านจิตอาสาช่วยงานทุกงานที่พอจะช่วยได้อาสาเข้าไปช่วยงานคนอื่นบ้างตามความเหมาะสมทั้งเวลาและโอกาสที่มีเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กับคนอื่นในที่ทำงานของเราหากเราเป็นบุตรหลานช่วยเหลืองานบ้านต่างๆก็จะเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ของเราได้เช่นกันครับวิธีที่2เมื่อกระทำผิดก็ต้องยอมรับผิดด้วยใจจริง สิ่งที่เรียบง่ายและทรงพลังมากคือคำว่าขอโทษและคำว่าขอบคุณเพราะหากเราเผลอกระทำผิดอะไรสักอย่างโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามควรที่จะมีความรับผิดชอบและสำนึกในความผิดนั้นๆพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำอีกก็จะได้รับการยอมรับจากคนในครอบครัวและในที่ทำงานเช่นกันครับวิธีที่ 3 อย่าทำตัวเป็นผู้รู้ไปทุกเรื่องในบางเรื่องก็ทำเป็นนิ่งไว้ก็จะดีเหมือนกันนะครับเพราะอะไรถ้าเรารู้เรื่องไปหมดทุกอย่างคอยสอดรู้สอดเห็นในเรื่องของชาวบ้านเพื่อนร่วมงานก็จะไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับวิธีที่ 4 จงฝึกให้กำลังใจตัวเองเมื่อทำผิดพลาดจงยิ้มให้กับตนเองเสมอเมื่อทำผิดพลาดหลายคนโทษตัวเองบางคนก็โทษผู้อื่นอย่างเอาเป็นเอาตายจงเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เมื่อทำผิดพลาดใช้คำว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขปรับปรุงใหม่แล้วให้กำลังใจตัวเองยอมรับให้ได้ปล่อยวางง่ายๆแค่นี้คนรอบข้างก็ชื่นชมแล้วครับวิธีที่ 5 ฝึกให้เกียรติทุกคนที่อยู่รอบข้างคุณสมบัติสำคัญของการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือการรู้จักให้เกียรติคนรอบข้างมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้แก่กันไม่ไปดูถูกดูแคลนบุคคลอื่นแค่นี้เราก็จะเป็นที่รักของคนรอบข้างแล้วครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันในสังคมเหมือนกับเป็นเพื่อนบ้านกันแต่ไม่มีความเป็นมิตรแก่กันดังในข่าวที่เสนอตามสื่อต่างๆที่มีข่าวว่าเพื่อนบ้านทะเลาะกันบางครั้งถึงกับเอาชีวิตกันไปเลยก็มีให้เห็นนะครับสาเหตุก็มาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกต่างๆครับกระผมจึงอยากจะยกตัวอย่างอยู่เรื่องหนึ่งที่อาจเป็นแง่คิดให้กับคุณผู้ฟังได้ครับในครั้งอดีตกาลณป่าแห่งหนึ่งมีสัตว์อยู่3ชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันที่ต้นไทรใหญ่กลางป่าสัตว์ทั้ง3ชนิดคือ นกกระทาลิงและช้างแม้จะอาศัยอยู่ที่เดียวกันสัตว์แต่ละตัวต่างก็มีความถือดีประพฤติตนตามใจชอบโดยไม่เคารพยำเกรงซึ่งกันและกันซึ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอยู่ทุกวันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่เป็นประจำโดยไม่มีความเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันเลยแม้แต่น้อยสัตว์ทั้งสามต่างไม่มีความเคารพยำเกรงกันจึงหาความสงบไม่ได้เลยต่างก็มีความรู้สึกโกรธเคืองกันอยู่เนืองๆจนกระทั่งวันหนึ่งสัตว์ทั้งสามได้มาหาทางออกร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของความไม่ลงรอยกันนกกระทาจึงพูดขึ้นมาว่าในที่แห่งนี้ใครเป็นคนที่เกิดก่อนจะได้รับการยกย่องให้เป็นพี่ใหญ่คอยควบคุมและดูแลน้องๆพร้อมทั้งน้องๆทุกตัวต้องเชื่อฟังพี่ใหญ่ตกลงไหมช้างกับลิงเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงในทันที เมื่อเป็นดังนั้นนกกระทาเจ้าปัญญาจึงพูดขึ้นมาว่าต้นไทรต้นใหญ่ที่เราอาศัยกันอยู่ทุกวันนี้เจ้าช้างเห็นต้นไทรตั้งแต่เมื่อไรช้างจึงตอบขึ้นมาว่าเมื่อข้ายังเล็กๆอยู่ต้นไทรต้นนี้สูงแค่ท้องของข้าเท่านั้นแล้วเจ้านกกระทาจึงหันมาทางลิงแล้วถามเช่นเดียวกันเจ้าลิงจึงตอบขึ้นมาว่าตอนข้ายังเล็กๆอยู่ข้าเห็นต้นไทรสูงเท่ากับตัวข้าเท่านั้นยังจำได้ว่าเคยใช้ปากงับเล่นเคี้ยวใบต้นไทรมากินอยู่เลยแล้วเจ้าลิงจึงถามเจ้านกกระทาบ้างว่าเคยเห็นต้นไทรต้นนี้ตั้งแต่เมื่อไรนกกระทาจึงตอบขึ้นมาว่าเมื่อตอนข้ายังเล็กๆอยู่ที่ตรงนี้ยังไม่มีต้นไทรเกิดขึ้นมาหรอกมีแต่เพียงต้นไทรต้นอื่นที่ขึ้นอยู่ที่ป่าแห่งอื่นที่อยู่ไกลๆจากที่ตรงนี้ข้าไปกินลูกไทรที่ต้นนั้นแล้วมาถ่ายมูลไว้ตรงนี้ต่อมาก็มีต้นไทรเล็กๆงอกขึ้นมาแล้วเติบโตขึ้นเหมือนกับต้นไทรที่เห็นอยู่ในตอนนี้นี่ไงนกกระทาจึงพูดเพื่อเป็นการบอกอายุให้ทุกตัวได้ทราบกันเพราะฉะนั้นถ้านับอายุแล้วในระหว่างทั้งสามนี้ข้านกกระทามีอายุแก่ที่สุดส่วนเจ้าลิงก็เป็นพี่รองส่วนเจ้าช้างตัวใหญ่ก็เป็นน้องเล็กเข้าใจไหมเมื่อสัตว์ทั้งสามยอมรับกันตามอาวุโสแล้วต่างก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขรักและเอ็นดูกันดุจดั่งพี่น้องท้องเดียวกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนสิ้นอายุไขข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้มีด้วยกัน4ประการได้แก่ประการที่1บุคคลที่จัดเป็นผู้ใหญ่ควรแก่การเคารพกราบไหว้ประการที่2วิธีแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่เช่นการไหว้การกราบการแสดงกิริยาอ่อนน้อมให้เกียรติกันประการที่3สิ่งที่ผู้น้อยได้รับจากการปฏิบัติต่อผู้ใหญ่ด้วยความเคารพได้แก่จะได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ได้ฟังสิ่งที่ดีๆที่ยังไม่เคยฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาให้ความรู้ประการที่4ความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบ่อเกิดของความสุขแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ